แน่นอนครับ เฟรมมาค่ะ ศุภิสรา เพียวสามพราน เป็นนักกีฬา badminton หญิงชาวไทยที่โดดเด่นในประเภทคู่ผสม เกิดวันที่ 18 พฤศจิกายน 1999 ปัจจุบันอายุ 25 ปี ปัจจุบันเพิ่งเข้ารอบชิงชนะเลิศในรายการเจแปนโอเพ่นเมื่อสักครู่ที่ผ่าน เส้นทางของศุภิสรา เริ่มต้น badminton จากสังกัด SCG Academy เคยจับคู่กับเอ็มสุภัค จอมเกาะ และเป็นหนึ่งในความหวังของ badminton ไทย เคยได้เหรียญทองแดงในการแข่งขันอูเบอร์คัพในปี 2020 ในช่วงปลายปี 2567 นั่นคือช่วงเปลี่ยนแปลงชีวิตนัก badminton ของเฟรมศุภิสรา เมื่อได้เปลี่ยนมาจับคู่กับบาสบินได้ เดชาพล พัววรานุเคราะห์ ในประเภทคู่ผสม และทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบปีที่ผ่าน สามารถคว้าแชมป์มาได้หลายรายการ อาทิเช่น มาเลเซียโอเพ่นในปี 2025 สามารถโค่นมือหนึ่งของโลกได้ สิงคโปร์โอเพ่นในปี 2025 มาสเตอร์เจแปนโอเพ่นปี 2024 นอกจากนี้ทั้งคู่ยังสามารถเข้ารอบรองชนะเลิศในรายการใหญ่ๆ อย่างเจแปนโอเพ่นและคว้ารองแชมป์ในรายการอินโดนีเซียโอเพ่น 2025 อีกด้วย ในปัจจุบัน ศุภิสรามีอันดับโลกสูงถึงอันดับ 5 ของโลก คู่กับเดชาพล พัววรานุเคราะห์ ข้อมูลณวันที่ 1 กรกฎาคม 2025 และเคยมีอันดับโลกประเภทหญิงคู่ที่อันดับ 17 ของโลก คู่กับเอิร์ธ พุธิตา สุภจิรกุล ด้วยความขี้เล่น ศุภิสราเป็นที่รักของนักกีฬา badminton ในทีมชาติทุกคน ศุภิสราถือเป็นนัก badminton ดาวรุ่งที่น่าจับตามอง และฟอร์มกำลังขึ้นหม้อมาก เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในประเภทคู่ผสม โดยฟอร์มการเล่นที่พัฒนาขึ้นและโดดเด่นสุดๆในช่วงนี้ แน่นอนว่าเธอต้องเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน